บัดนี้ นา ลามาบัดนี้ก่อนสิไกลกันนี้ก็บ่มีดอกอย่างแล้ว สิแถมพรดอกซ้อนทรงอานิสงส์ส่วนนี้ให้ไปสิว่าสองทาง อิมนาให้แก่ดวงวิญญาณคุณพ่อเสียนเอียงไทยส่ง พ่อเอ๋ยพ่อ ว่ามาเด้อมาเอาบุญไปจ้างย่างขึ้นเมืองถึงสวรรค์เอาไปฟันนรกให้มนเพทาไล่มังว่ามาเด้อมาเอาบุญไปจ้าง โยมพี่บานท่านผู้ใหญ่ จ้างให้เพื่อนดอกผ้าไป เมืองวิมานผ่านฟ้าไปคอยท่าอยู่สวรรค์ พอเสียนอย่างไทยสูงคอยนี้ นั้น ว่ามาเด้อขอให้ขี้สั่งมามารับเอาผลบุญ มาเอาไปเป็นทุนส่งหนุน ไปเมืองฟ้า พอเสียนเอ้ยพอได้ตาย หาย นา กายา เจ้า ไฟ ได้เผา จุดจี เหลือตั้งแต่ อาทิตมี แต่หูปทายเจ้า พอให้มวน ลูกเต่าหลานเจ้าได้ลำเยีย บาดบ้านเพิ่นไปให้กะยังหูเต่ามา ลำบาดบ้านเพิ่นไปนา เพิ่นกะยังได้เต่า โอ ง พ่อเสียนเอียงไทยสง ตายไปแล้ว อยู่ใส่น้อง มี จิลี พ่อเสียน พ่อเอ๋ยพ่อ เขียนหอดเด คอยมือนั้น คอยมือ นี่แม่นคอย เลี้ยวกับเป่าได้ เฮลาแต่หน้าเอื้อยน้องจากว่าพ่อสิไปใส่ คำเลี้ยงลงกะคงมีดโลดคิดเห็น บ่มีแล้ว พ่อเสียนเอ้ยเจ้าสิไป อยู่ใส่แล้ว แม่นิสาพร้อมลูกสาว ลูกสาวคอย เจ้ากะมีดมี คอย มือนั่นมือนี้คอย แล้วกะบ่เห็น แม่นิสาพร้อมลูกสาวลูกชายเจ้าได้ตกแต่งผ้าเวน ละเขียนพระสงฆ์ย่อมา เชิญเอาดวงวิญญาณ เจ้า ว่ามาเด้อ ควายมา โนกินข้าวพาเวนลูกของเจ้า เมีย ของเจ้า เป็นได้ แต่ง พอเสียนเอ้ พ่อเสียนเอ้ยมีทางเก่งออมต้มของหวานสมคู่สุเนียว ดวงวิญญาณคุณพ่อเสียนเอียงไทยส่ง ค่อยนี่แล้ว แล้วละว่าเชิญมา เยอะ พ่อเอ้ยพ่อละขันเจ้าอยู่ภาคพื้นขอให้อวยขึ้นกลับอย่าได้ไปไหลลับที่บุญอยู่ทางนี้ธรณีอยู่ทางใต้ไขประตูเปิดปองทรงเอาดวงวิญญาณ ละพ่อเสียนเอียงไทยสงคอยนี่นั้นให้เล้าฟ้าวดอกตาวมา ดวงเอ๋ย ดวงวิญญาณท่านละเลือน แม้นกี่ปีกี่เดือนจะห่วงหา มาเถิดน้อมารับเอาบุญ อย่าไปสถิตเมืองฟ้า สถาพร ญาติอยู่หลังตั้งใจให้ถึง เจ้า อย่าโศกเศร้าเสียใจให้หม่นมอง มาเถิดน้อมารับไปทิพย์เรื่องรองดวงจิตพองร้าย ราคี โศกเค เธอ สาธุ เด้อ พอเสียนอย่างไทยส่งเอ้ยลาขันเดือนมืดขอให้ขี่มาซ้ำมาเด้อขันเดือนดำให้เจ้าขี่มาพาย กายน้ำโนนเจ้าไว้ไว้ขันเจ้ามาเตียทิศไต อย่าขาพื้นดอกเพียนดิน ละเมื่อนิญาติพี่น้องทวินห่วงอาวรหาญาติกาวงวานได้เล่าขานเพียงพร้อม สาธุเด้อ มานำเสียงของของเทศเชิญดวงวิญญาณ อยู่ทั้งบ้านเพิ่นตีทรงพอ เสียนเอียงไทยส่งเอ้ยของเตียดังมงมงหากได้เยียนนอเลวนั่นวิญญาณเจ้าให้เต่ามาสาธุเด้อแม่นว่ามีชาติหน้าอนาคตาชาติใหม่ให้ได้มาเด้อพบพ่อให้มาร่วมห่วมสกุลสำหรับชาตินี้นั้นหากได้ห่วมสกุลโกก พญากรรมได้โย ยกเอาเจ้าไปไกลแล้วขอให้มียันแก้วมารับเอาดวงวิญญาณให้น้ำส่วนเจ้าน้ำทรงพอเสียนเอียงไทยส่งเอ้ยขึ้นสวรรค์ทองไปยงยงสมประสงค์เด้อลูกเต้า อย่ามี เศร้า ว่าก้าวมอง ง ว่าก้าว มอง ใส่ห้อง ห้อง เ เอ เอโอ้ยเอ เอโอ้ยเอ เอ โอ้ย โอ้ย น้อง สาธุ บัดนี้ยกสำหรับผ้าเวนอาหารมณีสิยาดน้ำให้ส่วนฝ่ายผูกแขนที่เตรียมไว้ก็แจกกันเด้อโยมแม่เด้อแจกกันผู้ละสามเซน ใส่พระอาจารย์ทินกรเอิ้นเอาขวัญลูกหลานเจ้าภาพบัดนี้ทำบุญแล้วให้อยู่ดีไม่แห้งเฮ็ดมากค่าขึ้น อายุมั่นขวัญยืนความเจ็บก็อย่าได้ความไข้ก็อย่ามีฝ่ายผู้แขนอยู่ใส่ละโยมแม่แจกกันเด้อผู้ละสี่เซนแจกกันแล้ว บัดหอดบองผูกพระอาจารย์เพิ่นสิบอกจังลุกมาผ่าใส่แขนพระคุณเจ้ารูปละเซนแจกกันไว้เด้อโยมแม่ใหญ่กันไปให้ทั่วให้ถึงสุขุสุคนหลังจากพระอาจารย์ทินกร เอิ้นเอาขวัญลูกหลานเจ้าภาพแล้วก็จังให้ท่านพระอาจารย์มหาวิชิตเทศอำนวยอวยพรลาบันสุดท้ายขอนิมนต์ครับ
สามัคคี เสียงธรรมจำไว้เถิดช่วยชูเชิดสารพัน และอีสาน ให้อยู่คู่ทินแหลมทองไปนานนานและอีสานวัฒนธรรมประเพ ณี คณะสามัคคี เสียงธรรมนำมาตอนเป็นบทกลอนสอกวีที่ขีดเขียน ทินกรจึงเอามาเล่าเรียนเพื่อเทศเตือนสาธุชนคนโลงทางว่าโยมเอ้ ยโอ้ โอ้ยเอา ละในตอนนี้พ่อเมื่อจบครบถ้วนประมวลก่อนชีอานเชิญเอาดวงวิญญาณท่านผู้ตายเสร็จเรียบร้อยตัวข่อยสิเอิ้นขวัญเอิ้นเอาขวัญเจ้า ภาพเอิ้นเอาขวัญแม่นิสาพร้อมลูกหลานว่ามาเยอะ โอ้ยขวัญเอ๋ย ว่ามาเยอะขวัญเจ้าไปตกน้ำไก่ผ้ากันออกขวัญเจ้าไปตกหมอไก่ผ้ากันลูกขวัญเจ้าไปตกหูไก่ผ้ากันพ้น ขวัญเจ้าอย่าได้ไปอยู่สนน้ำห้วยแก้มปูขวัญเจ้าอย่าได้ไปอยู่หูแก้มกบแก้มเขียดขวัญเจ้าอย่าได้ไปเขียดให้แก่พี่พามผ้าแดงแม่ท่านแก่พามเท่าเข้าดงได้เดินทางไกลลำบากไปทรงสากพี่พามข้าน้ำมักเตียงบาลมขุบกัวกลางไผ่คอยอดไปถึงป่าสา เพศพี่พามกลางพหิมมาเวทไก่เล่าเขตแดนดงกลางดงดอนหลับลังทำฝั่งน้ำเพียงคอกะยอลุงพามไปหอดฟังก้นขี่ทางเสสวนไก่พากันว่ามาเยอะ ขวัญเอ๋ย คันขวัญเจ้าบ่มาแดดเดือนสี่มันสิตีเจ้าแล้วคันขวัญเจ้าบ่มาแดดเดือนห้ามันสิขาเจ้าแล้วคันขวัญเจ้าบ่มาแดดเดือนห้าเมษาต้นปีใหม่แสงพระอาทิตย์แห้งใหม่แมงใหม่แห้งตอมฝูงนกน้อยกี่กลางสร้างกาเขากะพา กันมางามล้อมอ้อมอ้อมอูละอุกอูตัวเวห้องหำเขากะพากันห้องหำไม่เสียงห้องว่าตัวเว้ย ตัวเว้ยว่ามาเยอะ ขวัญเอ๋ย ว่ามาสายือให้เจ้ามากินปิ้งปลาบึกตัวทอคอมา ให้เจ้ามากินปิ้งปลาปากละตัวทอหัวเหือให้เจ้ามากินปิ้งปลาเสือละตัวทอแผ่นแป้นว่ามาเยอะขวัญเอ๋ย ขันขวัญเจ้าบ่มาบัดว่าหอดเดือนหกฝนตกลงมาจน จนขวัญเจ้า ภาพเจ้าสิไปอยู่โซนสละเฮือนไต่ปองรอไผ่เดนอสิมาปอนเข้าป่าปิ้งปอนใส่มือว่ามาเยอะควันเออ แล้วจังว่ามาสายือน้ำเพียงเอือกไก่เจ้าคอยยังบัดว่าน้ำเพียงฟังไก่เจ้าคอยลอยน้ำท่วมพูดท่วมพายเจ้าขี้เหือไม่งิ้วบัดว่าลุ่มพัดมาหิวหิวขวัญเจ้าให้คอยพายว่ามาเยอะ ขวัญเออ หอดกลางให้อย่าได้สนปลาค่าหอดกลางนาอย่าได้สนปลาเขาหอดเงาไม่อย่าได้ทอดหลังนอนมามาทอนเจ้าอย่าได้สนทานเจ้าอย่าได้ย่านเพศพี่พามว่ามาเยอะขวัญเออ ขวัญเออ ขวัญแข้งไก่มาอยู่แข้งนั้นลิลุลีลาขวัญขา ก็ให้เจ้ามาอยู่ขานั้นลิลุลีลายให้เจ้ามาทางขวัญแถวกลางคืนนำนำให้เจ้ามาทางขวัญแถวกลางคำเนี่ยเนี่ยให้เจ้ามาอยู่เงินเสาแกนให้เจ้ามาอยู่แทนหลังเพียงให้เจ้ามาอยู่เตียงกูแก้วมีทั้งศาสตร์พื้นกวางผู้นอนมอนหมูหนัวไรซ่อนเสือพักพื้นเหนือหัวแดงไม่ลำแป้งปักเหลียวประดับแก้วอยู่ดีมีสีใส่บ่อเสาอยู่ทางเจ้าเนานอนฝนสิตกเจ้าก็จะได้ดุงไปหน้าฟ้าสิห้องเจ้าก็จะได้ดุงไปไกลควันก่อนเสาจะต้องไปขี้ไฟลุกแต่ป่ามาเงินละลุกแต่สวนมาบ้านขวัญเจ้าเอาขี้ข้าแน่นอนอยู่มีแห้งขี้แข็งปุงเป็นหากประดับแก้วอยู่ดีกะหอกปุงเป็นเขาขวัญเจ้าจะได้นี้มากนาวานดังนา ตาน้อยขวัญเจ้าจะได้หนี อันว่าขวัญเกียรติเก้าให้เจ้าใส่กระจุมคำกระจุมคำงามกะลงมา ส่วนอันว่าขวัญขิวขวัญปากให้เจ้าเสียบของเป่าคุยว่า ขวัญแม่นิสานางสาวสุทธิดา นางสาวปิยธิดานายพัฒนากรว่ามาเยอะ ขวัญเออ
มาเด้อขวัญเอ้ยขวัญลูกหลานพ่อเสียนเลี้ยงไทยสงฆ์มาเด้อขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ย
บัดนี้ฝ่ายผู้แขนเฮาแจกกันแล้วก็ลุกมาผาดใส่แขนพระคุณเจ้ารูปละเส้นรูปละเส้นเด้อ แล้วจังว่ามาสาเยอว่าดังนั้นแล้วให้เจ้าใบเอาฝ่ายแก้วมุงคุณปุ่นความดีดูอาจผูกแขนลาดแขนลานว่ามาเยอะขวัญเอ๋ยผูกเบื้องซ้ายไก่ขวัญเจ้ามาผูกเบื้องขวาไก่ขวัญเจ้าอยู่ตั้งแต่นี้เมื่อนา ให้เจ้าเมียอยู่ยืนยาวอย่าได้สั่นเด้อ มันในเจ้ามันปานงามเข้ากว้างมันในเจ้ามันปานข้างหมูเถื่อนมันในเจ้ามันปานเครื่องสร้างหูมันในเจ้ามันปานผงสร้างล้อมันในเจ้ามันปานก้อนหินแดงแข็งให้เจ้าแข็งปานแผ่นหินดานใหญ่เพียงคออย่าได้หักใหญ่เพียงหลักอย่าได้โคนอย่าได้มนเหมือนตองอย่าได้มองเหมือนเท่าอย่าได้เท่าเสียสี ให้เจ้าภาพพร้อมด้วยโยมผู้มาฟังเทศในมือ นี้ ให้เจ้าเมียอยู่ยืนยาวหอดลอยแก่หลานน้อยทุกตุนทุกคนทวันถือ
สาธุ
นี่ละบละบวนเสียง เสียงยาวยาวสิได้สั่งสิได้ ไก่ดอกวัง วัง กะลา ทานคู่สุคน ลาพอสนเมียสนผู้มานั่งฟังสลอนอ่อนสอนดี คุณยายญาติธรรมในวัน นี้เจ้าภาพมี ศรัทธาล้นบุญกุศลกะยิ่ง ใหญ่ อุทิศทานทอดไปให้ผู้ตายจากแล้วให้ผู้ตายจากแล้วให้สุขล้นอยู่สวรรค์ ละลาเด้อทุกทุกท่านมวลญาติมิตรสนิทธรรมผู้น้อมนำเอาธรรมะมา ใส่ใจได้พาซึ่งบทลำพึงลำพันให้บทเสียใจเอ้ยน้ำตาลัง มาฟังเทศมือนี้บ่มีโอวาสินีมีบทหัวบทหาวจนลืมข้าวพุ่นตัวพอ พุ่นตัวแม่ฟังมาตั้งแต่ต้นจนสีโค้งดอกไวยลา เพื่อปูป่าศิลาน้ำถ้วยและซ้ำศิลา บวง หมักม่วงลาจากต้นขั้นสุกแล้วสิลนนี้วีศิลาหัวลานสมพันลาวัดป่าฝนศิลา จากฟ้า คันเสียงห้องสั่ง สะเทือน เปรียบเสมือนคันตัวข่อยยังอาลัย อาลัย ญาติโยม อยู่ ขั้นบุญสู้ ส่งให้ดอกคงได้ดอกพบกัน ลาลาเด้อขันดอกไม้ลาธรรมาตาลาปัดลาไปเมื่อสารพัดคู่สุแนวในวันนี้ละยาได้มี กำตองโหสิบัดสิห่าง สิได้ไก่คนทางลาไปเมื่อตลอดเกียงป่าลำกวงบอนแต่ง บุญ โอ วาลาฉัน ขอลาท่านไป ก่อน หากบุญมีคงได้ย้อนคืนมาหา โอกาสดีคงได้พบ อีกสักครา คอย เจอกันงานบุญนาทานิมนต์ ให้สุขีสุขังล้นเมื่อสุคน ขอเอิ้นสั่ง ละโยมพ่อโยมเมียบ้านหนองเกาะอำเภอพุทไธสงเอ้ย ละมีอายุวันนังทั้งสุขขังพลาโลน สุคน นั้น เมียนสังลา สุคน นั้น เมียนสังลาโอเด ลา โยม โอ้ยนอ โอ้ยนา เอ้ยนอเอ้ย นอ